Yeah, yeah, yeah. Trouble, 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 baby.
เด็กๆวันนี้ ผมเองนายรปภริวชิน ผมพาเด็กๆทุกคน ก็คือทุกคนนั่นแหละ ผมพามาสำรวจ สถานที่อันตราย ที่คุณไม่อาจคิดได้ถึง ซึ่งสถานที่นี้ก็จะมีนักฆ่า ที่จะที่มาไล่เรา และถ้าเราตายเราจะเพิ่ม ดังนั้นเราต้องระวังเป็นพิเศษ จำไว้นะน้องๆนี่คือเทคนิค ขนมพิเศษ ไทยไทย แจ็คโคหนึ่ง สองสาม ซื้อเป็นเองนะเทน แม่ซื้อมาแล้วใส่เลย มันจะเริ่มตั้งเลเวลหนึ่งเลยนะพี่น่าสามารถวาร์ปได้ใช้กูครูเก่า และถ้าเมียสามารถเสกคนได้ เฮ้ยคนไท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 ย รู้จักพี่ไหม พี่เป็น เอฟ ซี พี่แท้นะรู้ไหม คุณสวยมากเมื่อวานนี้ฮะ เขาพูดน่ะไม่มีนะ <laughs> เหลือแค่เหลือแค่คนเดียวด้วย ฮะ ดูทามแกพูดว่าพูดว่า เพื่อนพวกนั้นเขาทำเสร็จแล้วนะรู้ไหมอ่ะ มันยากขนาดนั้นเหรอเพื่อน puzzle นะมันง่ายจะตายไป ว้า มันอยู่ มันโยง ซ่อนตัวอยู่นั่นเหรอ โอเคใช้ท่านี้ เป็นเหมือนเดิม แกไม่โดนฉันหรอก เอ วัน เอ็กซ์
The moon's my guide.
เสร็จสวัสดี ไม่มี ไม่มีเครื่องปั่นไฟ
กดตัวอะไร ส่วนอันนี้ อันนี้ทำไงไม่รู้
แต่พอเฉพาะ ตัวมันมาใกล้ แต่ว่ามันจะใช้เวลานะ อ่อนแอ อ่อนแอ เรา มันไม่โดนฉันหรอก ไอ้เจ้าวันเอ็กซ์สมองงู โอ้ อยากให้คนร้ายสักทีเถอะ ไม่โดนไม่โดน
Footsteps echo down the hall. Shadows dance on every wall. My breath is short. My fear is tall. I hear you
โอ้ กับคนไทย นะคะต้องเจอนี่หน่อย เป็นทางหัวโล้น
Broken
เห็นไหมครับสองคน
light. Every corner hides a fight.
ฮ่าฮ่า
air is cold. The moon's my guide.
เขาเริ่มฆ่าแล้ว เขาเริ่ม ฆ่าแล้ว เวลาจะหมด จงมั่นใครตาย จงมั่นคนตาย โอ้ คนทำกันหมดแล้ว คนทำเครื่องปั่นไฟกันหมดแล้ว ไม่ต้องแอบและไม่ต้องปั่นไฟและไปต่อยมันเลย จริงๆแล้วเคนต่อยไม่ได้หรอก ทำตัวได้ดีหน่อยสิเคน แต่สามารถยิงได้เลยนะ มันโดน
หกสิบเก้า
หกเก้า เฮ้ยไอ้น้องนี่อีกแล้ว น่าเกิดกับจินเลย
Footsteps echo down the hall.
ระวังมันด้วยไปหาที่ซ่อน
Every wall, my breath is short. My fear is tall. I hear you
มันนะ
จุดเกิดใกล้ที่สุด
จุดเกิดใกล้ที่สุดไกลไม่ใช่ใกล้
I will survive.
จินไม่เห็น จินเจอเจ้านักฆ่าตัวนั้นละ นักฆ่ามันเกิดตรงนั้นฮะ
Run away, run away, hide from you, but I will fight, I'll see it through.
ฉันต้องไปแก้ไข puzzle
Broken mirror, shards of light. Every corner hides a fight. The air is cold. The moon's my guide. I will survive. I will not break through the darkest dungeon. Every step I take. Run away, run away, hide from you, but I will fight. I'll see it through. Forsaken walls, they close me in, but I won't let the darkness win. Your shadow loses are near, but
ตูทำมีแค่ตูทำที่ตายอ่ะ
เอาสวัสดีเร็ว
สวัสดี จริงขอเตรียมปืนเอาไว้ก่อน เผื่อต้องใช้ยิง ยิงแล้วหนีจ้ะ เอาหนึ่งนาทีแล้วไม่ขอให้ไม่มีคนตาย งั้นเวลาเพิ่มเป็นหนึ่งนาที
Footsteps echo down the hall. Shadows dance on every wall.
เอ้าเขาตาย
My fear is tall.
โอ้ย ไอ้อะตายอ่ะไม่งั้นชีวิตคือจบสิ้น ฮ่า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  มาดิมาดิ หลบไม่ทัน ฮะจินอ่ะ อย่างนั้นก็มีประสบการณ์เหลือแค่คนเดียว
Mirror shards of light. Every corner
โอ้ยเจอเลยทีนี้
The moon's my
โอเค
I will
โอเคแต่ว่าระวังหนามด้วย แก แกมาฉันทำนี่นี่ วางกับดัก ทำไมถึงฟันไม่โดนเลย
Footsteps echo down the hall. Shadows dance on every wall. My breath is sharp, my fear is tall.
ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ภูทามแกไม่รอดหรอก
A twisted hunter playing your game. I will survive. I will not break through the darkest dungeon. Every step I take. Run away, run away, hide from you, but I will fight. I'll see it through.
ศูนย์คน
Mirror shards of light.
อุ้ย
Corner hides a
ขังตัวเองอ่ะ
air is
ก็ได้ไปทางอื่น
The moon's my guide. I will survive. I will not break through the darkest dungeon. Every step I take.
ก็มีเอลิทคนหนึ่ง
Won't let the darkness win. Your shadow looms, your claws are near, but I am stronger than my fear.
เจอมันเลย
Footsteps echo down the hall. Shadows dance on every wall. My breath is short, my fear is tall. I hear you whisper, calling my name. A twisted hunter playing your game.
อย่าเล็งเป้ามาที่ฉันดิ
I will survive, I will not break through the darkest dungeon. I take. Run away, run away, hide from you, but I will fight, I'll see it through. Broken mirror, shards of light. Every corner hides a fight. The air is cold. The moon's my guide. I will survive, I will not break through the darkest dungeon. Every step I take. Run away,
ยังดูไม่น่าอยู่
run away,
นายกำลัง teleport
hide from you. I'll see it through.
ถึงแล้ว มีความมืด พ่อค้าขายอะไรบ้างเธอ ไม่ขายอะไรเลย ไอ้นี่อีกแล้ว มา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  มาแอบมาซ่อนมาทำอะไรซ่อนนี้ อาจจะต้องไปปั่นไฟเพราะว่าการปั่นไฟทำให้เวลารวดเร็วขึ้น กำลังปั่นไฟอยู่ โอ้โห นี่น้องจะตายทำไมเธอ ต้องปัญญาอ่อน เอาเผลอยิงเฉย
Every corner hides a fight.
เลยนะจังรวจ
Is cold.
โอ้ย
My guide.
นี่แกจะทำให้เราเป็นอะไรกันเหรอ ไม่มี
Forsaken walls, they close me in, but I won't let the darkness win. Your shadow looms, your claws are near, but I am stronger than my fear.
เหลือเกส โคลนเหรอ
Footsteps echo down the hall. Shadows dance on every wall. My breath is
ได้เวลาคือ
my fear is tall. I hear you whisper, calling my name. A twisted hunter playing your game.
มีแกเดี๋ยวฉันจะบล็อกแกอีกคนนึงเลยนะ นี่
Broken mirror, shards of light. Every corner hides a fight. The air is cold. The moon's my guide.
โอ้ย อะไรไม่รู้เลย